รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำไมสำนักงานประกันสังคม หก เดือน สี่ สิทธิ์คืออะไร ลาออกถูกเลิกจ้าง ผู้ประกันตนทุกคน สำหรับผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้าง ลาออกเอง ถูกปลดออก ถูกไล่ออก สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง สำหรับเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ลาออกเอง หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ ขาดส่งเงินสมทบต่อเนื่องติดต่อกันระยะเวลา สาม เดือน หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ ระยะเวลา เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน จะทำให้ผู้ประกันตนสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนทันที แต่สำนักงานประกันสังคม ยังให้ความคุ้มครองสำหรับผู้ประกันตนกลุ่มนี้อยู่ โดยให้ใช้สิทธิ์จากสำนักงานประกันสังคมต่อไปอีก หก เดือน สี่ สิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สิทธิการรักษาพยาบาลหรือประสบอันตราย หรือประสบอุบัติเหตุ อาทิเช่น หากเกิดอุบัติเหตุ หรือกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน หัวฟาดพื้น หรือเส้นเลือดในสมองแตก หรือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเดิม ที่เคยใช้สิทธิการรักษาได้ ไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมถึงผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิ์เจ็บป่วยธรรมดา เป็นผู้ป่วยนอก ปวดหัว ตัวร้อนไม่สบาย ใช้สิทธิ์จากสำนักงานประกันสังคม ใช้สิทธิ์ประโยชน์ โรงพยาบาลเดิมตามสิทธิ์รักษาได้ รวมถึงคลินิกเครือข่าย ก็สามารถรักษาได้ แต่จะใช้ได้แค่เพียง หก เดือนเท่านั้น สิทธิ์ที่สอง เป็นสิทธิ์ เป็นผู้ทุพพลภาพ ยังจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดต่อเดือน เดือนละไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด วันละสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นต้น สิทธิที่สาม เป็นสิทธิกรณีคลอดบุตร ได้รับเงินค่าเหมาจ่าย การคลอดบุตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมถึงค่าฝากครรภ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือ ผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิ์การคลอดบุตรต่อนั่นเอง อาทิเช่น ผู้ประกันตนท้องหรือตั้งครรภ์ห้าเดือน สิทธิ์คลอดบุตรเดือนที่สิบหรือเดือนที่สิบเอ็ด ยังได้รับค่าคลอดบุตรอยู่ และสิทธิประโยชน์สุดท้ายเป็นสิทธิ์เสียชีวิต หากผู้ประกันตนเสียชีวิตภายในหกเดือน สิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน รับเงินชราภาพจากการเป็นผู้ประกันตน จะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท เงินสงเคราะห์การตายเฉลี่ย สอง เดือน หากส่งเงินสมทบระหว่าง สามสิบหก งวด แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด หรือ ส่งเงินสงเคราะห์ การตาย มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ งวดขึ้นไป จะได้รับเงินสงเคราะห์การตายเฉลี่ย หก เดือน ซึ่งหากท่านสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ภายใน หก เดือน สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเช่นเดิม ยกเว้นกรณีว่างงาน และหากกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีก ก็จะได้รับความคุ้มครองเช่นเดิม หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ